จะเอาลายเลยกี <c oughs> <c oughs> អ <Til tình> <tot,"�� Sutra> <tôi> ូបានតោះបានប្នោះហើយ20បាតកតតកប្នោះអស់៣ជ្រោះគយ៉ាងតៃអស់3បាតច្រើនតកនេះជុកໃຫយទៅតែពីតកក្នុងវិលមុខយ៉ាងខ្លាំងរត់នេះទុកណាមេនៅជាល្អមែនមានអុយពិព្រឹកហើយណាមកម៉ានេះម៉ានេះម៉ានេះអាគុនចៅហៅ10000បាតជឿមិនសោះគូទេ ครับអាមីពុយសៀនទូអាយពេប្រឺណោអាចាទួតវៃចាពេះចៅក៏ចោលផ្លាច់បាបកម្មអឺអើហីតាទីពេមែរេថាអូអូទឿនចិត្តជិះណាប់លើយទីពេម៉ែអីឡេះថាគ្រុំគ្រុំអាចាផាមិនគិនគ្រឿននឹងបាទអ្ហ៎មិនគិនមានរៀងនេះអរគុណครับនេះអើយទូទីណាទូទី លេះទៅមកទៅនិយាយមិនមានទេស្រែកលឿនដល់ស្រែកមកតាពុះមានត្រែកអើយមកស្ដាប់ជីកែប្រ៊ុនជីរុញមានយុខោឯងទៅពាក្យឯងអូខានឆេឯងមានខោពីណាស្លេកលីចារឯងឡើងក្រពើឡើងដេដៃសកបជឿនជឿនពួកបៀលីអូឯងទៅលើតាមានគីអុយហាអីឡើ ยากซีมิดาอะไรเลยชาชอเเีย้าหรือแต่ว,ว่าคีออสคีบังนี่อันนี้เคยกิร์มมุมมันดิอันนี้ทำไมนังเชยตะมุฮะเด็กโรไม่มีที่อยู่หรอกอย่าไปแตกตาเลย <c oughs> แตกตาแล้วมันแยกปวดร้าวอันนี้ป่านำเสือหรือว่าช้าง <c oughs> คลาเห็นแต่ขี้เร่อย่างนี้ ก็เลือกนะนอ,อินีสนะอยากกีนนึ่งไมถ้าเจอช้างเมื่อไรเมื่อนั้นเลยกำกินนากอยู่บ้านจะพักโอ้ยพี่ไอ้เยาแอเดี๋ยวคนอนยญาตครับอย่าเพิ่งคุยกันศิลปินมีมารยาท <c oughs> <c oughs> อยากกินบังบังบวินจะเพกเกงโยรูอ๋อนี่ไอ้เี็นมารยาท ແມ່ແມ່ໄດ້ກິນກະປົມໃດພຸມກໍຍັງນຶກຖຶງແມ່ເດີ້ອີກນິດໜຶ່ງເພື່ອແມ່ນໍານະທີ່ກັນບຸດສະບານນາເຕົ້ານ້ອງເຕົ້າປະຕິເຮົາໃຫ້ຄຸນໃຈບາດຂອບຄຸນໄມ້ເກີນກະເນາະກິລ້ອຍແມ່ມາອ້ອຍທີ່ເຮົາທີ່ໄມ້ກະດັບໂມລົງມາແຮກະດັບໂມກໍາເປ້ອ້ອຍນ້ອງອ້າຍໃຫ້ຕາມັນຕ່າງຢືດເອົາເບິ່ງມັນແມ່ເຊາະຢູ່ສະຕ່າງວີ ពួនតែយីអូមអូមគេរអាយអុយពួរមេក្រតើជុំគ ুই នៅចាំមើលយើងទៀតឯក៏អុយបើទីនងនេះជម្រៀងប្រូនទីក៏ខតែកបាណັ້ນទីจริงแล้วថាអុយមេ ถ้าเธอบาประัยโยมวันไหนกจรเลยไม่แต่งยายสามครัวเตเปินปวนจ้นมันสมองกนังวิ่งไปเที่ยวผาวิ่งไปเทียวบ่หลังก็นั่นผลักผ้าชัยไม่ให้ไล่ก็ชอบไปไม่พูดุ่มขมเอาก็ชอบได้เล่าชมพู่ก็ชอบพุทสบาลมาละคำไหมชอบไหมเองตัดสินใจเลือยู่เนอพระเธอรักน้องที่จริง โรงไฮมือมือปรเทชัยมาไหเออมุอทมงทำให้ที่เสียน,น้ำตาไปร้องเจีเกียร์รวหน้าเคลือนนากลอจับมือหมดเลยอาร์คุนบางเมลบันกําเพลงยงคุณกับเจ้า เี่ยไงนานีหเสพีล์มียจางฮันหังฟััวักมีมันรัวพี่หัวขอโทษนะเมนนะครับนะเกลอนะแมนหยอกนะครับตาชาทุนี่นี่หสพรลอ๋อเสบุบงคนเกียก็ปชนเ้าพ่มาเรียกีเรีย โรยนีเธอเธอเธอบาไม่ม er er er. er. mm ่เธอลนั uh, <Rock S 2> <the> ้นเธอล้มันมัจโมงเหรลริเนี่ยมาเธอเด็กก็ขัดเธอเอ็นบริ่งลืเรื่องเธอบุญบัดขึ้นมือวาขคีโมตามนัดต่เธอการบ้านอะอก็ขึ้นเาตเธอการไปซ่งกมอตุอกมอรอยเฮ้ยขาเธอ roi แฮกติล่ะให้อ้ายมันมันเฮ็ดชกติชกอีซอไอ้สักปากากระสังเลยเออដាក់ถอกหิวติฉลุกตั้วโดนยาគេแบ่งซอกูพอมันเป็นต้องเกยติเออโด๊ะเบ้อ้ายบ้านมาท่องหม่องอ้ายจะบอกตะไถชูฤกมีบ้านท่าไถชูหอยอ่ะจุกนี้คือจุกสะดำเพลงมันมาพลีกเนาะ รักสาวโซเองมันมาเพลงอ่ะรักสาวโซเองปีเออรรักสาวเอเอรักสาวนะเอเรื่องเมียนั้นรู้รักอยู่ในใจแต่รักสาวโวเองนั้นคือขวัญใจของตัวเองตัว บมโกราาาอกันเลยกำจัดารมยอายนโนยากโยนคนไร่แต่รับนี้รัก้วยใจฉนีารนาไม่เท่ารักสาวสาวเอขอให้มีความสุทุกท่านและกันทารนะรับวันนี้ขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยขอบคุณ อีหยุดขอเสียงสาวบัน่นกบเพล็กเลยเพล็กขอบคุณครับขอบคุณครับช่วงนี้ก็ฟังเบริลโตนะครับไม่กังวลนก่ร้ะขอบคุณครับฮะ